สวัสดีครับ สวัสดีช่วงวันหยุดยาว สี่ วันนะครับ ที่เห็นตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์เป็นตัวโดรนนะครับ ก็ไม่ได้ใช้นานดูแบตเตอรี่บวมเป่งเลย วันนี้ก็ถือโอกาส ทำคลิปสาระดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ นะสืบเนื่องจากค่าไฟครับของเดือนที่แล้วนี่ แพงมากนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็จะใช้ประมาณ สี่ห้าร้อย หกร้อย นะครับ มาเดือนที่แล้วเนี่ย พุ่งเป็น ห้า เท่าตัวนะครับ ก็ตกอยู่ที่ สองพัน สามร้อย บาทโดยประมาณนะครับ ผมใช้ระบบโซล่าเซลล์นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ผมว่าค่าไฟน่าจะโดดไป ห้าถึงหกพัน นะครับ นะ ก็วันนี้ก็จะนำโดรนบินสำรวจพื้นที่บนหลังคานะครับ ว่าจะมีพื้นที่ตรงไหนที่จะพอว่างแล้วก็ จะเสริมแผ่นโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อที่จะรองรับ การใช้งานนะครับ นะช่วงนี้ก็เด็กๆเขาปิดเทอมด้วย ก็ค่าไฟอาจจะพุ่งนะครับ mono half cell ครับ ขนาด ห้าร้อยสี่สิบ วัตต์ครับ ก็จะติดตั้งบนหลังคา ตัวนี้จะหัน ไปทางทิศใต้นะครับ ก็องศาได้พอดี จะรับแสงประมาณช่วงเช้าๆครับ แปดโมงเช้าถึงประมาณบ่ายสอง นะครับ เพราะว่าจะโดนหลังคาบัง จุดที่สองครับ ที่เห็นแผงเยอะๆ ก็จะมีตัวที่ผมวางบน โครงแล้วนะครับ มี แผ่น mono half cell นะครับ ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ หก แผง แล้วก็มีแผงโพลีนะครับ โพลีหนึ่งแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ ส่วนที่เห็น เยอะๆนะครับ ที่ผมวางไว้ ตัวนั้นจะเป็นแผงแบบ amorphous นะครับ หรือว่าเป็นแผงชนิดที่เป็นฉาบด้วยฟิล์ม ตัวนี้เป็นแผงมือสองนะครับ วัตต์ไม่เยอะนะครับ แผงละ สี่ร้อยสิบ วัตต์ นะ แต่โวลต์ตัวนี้เขาค่อนข้างสูง ถ้าในบ้านผมก็จะต่อลงมานะครับ มาเข้าที่ตัว charger ครับ charger ตัวนี้ใช้ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ นะ เพื่อที่จะ ชาร์จลงแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟต นะ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ครับ แต่เป็นแบต ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็มีตัว อินเวอร์เตอร์นะครับ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สองพัน วัตต์ ตัวนี้เป็นระบบ off grid นะครับ ช่วงกลางวันนะครับ ช่วงก็จะชาร์จแล้วก็ต้องใช้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับ ระบบ โซล่าเซลล์นะครับ เพื่อที่จะใครสนใจสามารถที่จะสอบถามหรือว่าแลกเปลี่ยนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ